เราคือคนขีดเส้นทางนี้เอง เส้นทางของการเปลี่ยนแปลง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคนหาเรื่องมาเล่านะคะกับดิฉันกัญญารัตน์บุญรีบส่งนะคะก็พบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะคะตั้งแต่ เวลานะคะ เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะก็ รายการคนหาเรื่องมาเล่าของเราก็พยายามนะคะที่จะหาเรื่องมาเล่าสู่กันฟังให้กับท่านผู้ชมได้รับรู้รับทราบนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจสังคมการเมืองหรือเรื่องเด็ดประเด็นร้อนนะคะเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจนะคะนำมาเล่าให้กับท่านผู้ชมได้ฟังนะคะก็ สัปดาห์นี้นะคะก็เพิ่งผ่านพ้นนะคะสำหรับการประชุม เอเปก สองพันยี่สิบสอง นะคะในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบแปด นะคะก็มีผู้นำนะคะจากต่างประเทศนะคะมาร่วมประชุมกันนะคะแล้วก็ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเราก็ได้พูดถึงสมรภูมิภาคใต้นะคะเราก็ได้มาวิเคราะห์นะคะถึงเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการย้ายพรรคนะคะของสสนะคะที่ย้ายจากประชาธิปัตย์ไปสู่พรรคใหม่นะคะรวมไทยสร้างชาติเป็นการ เลือดไหลครั้งใหญ่ของประชาธิปัตย์นะคะและในสัปดาห์นี้ค่ะเราก็จะมาพูดถึงในภาคอื่นๆกันบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นกลางเหนืออีสานใต้นะคะในวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญนะคะที่จะมาร่วมวิเคราะห์เหตุการณ์ไปกับเรานะคะขอเชิญพบกับคุณพรามศักดิ์ระพีพรหมชาติค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะในสัปดาห์ที่แล้วที่เราได้พูดกันถึงเรื่องของสมรภูมิภาคใต้ที่ก็มีความดุเดือดกันมากพอสมควรนะคะก็ หลังจากที่เราคุยกันไปไม่นานก็มีข่าวมาว่าตระกูลเสนพงศ์ก็ได้ย้ายออกมาจริงๆนะคะก็คุณจุรินทร์ออกมาแก้ข่าวว่าก็ พรรคไม่ได้เลือกคนแต่หมายความว่าคนเลือกพรรคถ้าตระกูลนี้ไม่อยู่ก็ หมายความว่าในพื้นที่นั้นเขาเลือกคนไว้แล้วอะค่ะ
คือจริงๆน้องพลอย เข้าใจนะกับเรื่อง อาจจะ เสียความ รู้สึกแล้วก็เสียภาพกับการ ย้ายออก ของหลายๆซุ้มหลายๆบ้านนะซึ่งเขาเรียกบ้านใหญ่บ้านใหญ่กันอยู่เนี่ย แต่มองอีกมุมหนึ่งนะมองอีกมุมการย้ายออกเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องดีนะ เพราะว่ามันจะเป็นการเปิดช่องให้คนใหม่เนี่ยได้เข้ามา ส่วนใหญ่เนี่ย ที่เข้ามาล้วนจะเป็นคนใหม่ทั้งนั้น อ่าจริงๆแล้วปริยพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยในภาคใต้เนี่ยเขาก็ ครองกันมานานแล้วก็มันมีตระกูล ดั้งเดิมอะนะ ก็ จากรุ่นสู่รุ่นไปเรื่อยจริงๆแล้วการเมืองน่าจะมีการเปลี่ยนผ่าน ไปยังครอบครัวอื่นเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่า มันไม่ใช่ระบบผูกขาด แต่ว่า ในการไหลออกของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็ก็เห็นเห็นใจอยู่ตอนที่คุณจุรินทร์ได้ออกมาพูดว่าเออมันก็พรรค ไม่ได้ทิ้งใคร แต่ว่า มันอยู่ที่ ความเหมาะสมอันนี้อันนี้เป็นการพูดที่ดีที่สุดแล้ว
ค่ะ
อาจจะเหมาะสม ลึกๆแล้วเห็นด้วยนะ
ค่ะ
เห็นเห็นเห็นด้วยกับกับ วิธีถ่ายเลือดเขาเรียกถ่ายเลือดก็คือถ่ายเลือดเอา เลือดใหม่ๆเข้ามา อาจจะเป็นการดีก็เนี่ยถึงจะเรียกว่าประชาธิปัตย์ผลัดใบจริงๆนะครับก็ อย่างว่าแหละครอบครัวเสนพงษ์เขาก็เป็นครอบครัวการเมืองอยู่แล้วแต่ว่าที่ drop ลงไปก็ว่าตอนนี้คุณเทพไทยเองเนี่ยซึ่งเป็นเป็นพี่ใหญ่ถือว่าเป็นหัวหอกสำคัญเนี่ยเขา อยู่ในเรือนจำในคดีทุจริตการเลือกตั้ง ก็ว่ากันไปอ้าวเรา เริ่ม
ขยับมาจากใต้มาขึ้นมาเป็นอีสานใต้ก็พูดถึงภาพรวมของภาคอีสานก็เพื่อไทยเขาก็ยังครองพื้นที่อย่างเหนียวแน่นมีการลงพื้นที่ไปเปิด เรียกว่าเวทีปราศัยสำหรับหลายๆจังหวัดแล้วก็นำคุณอุ๊งอิ๊งซึ่งก็ลือกันว่าเป็นแคนดิเดตนายกในครั้งนี้ลงไปปราศัยพบปะกับพี่น้องในพื้นที่ด้วยก็มองว่ายังในรอบนี้ค่ะเลือกตั้งสองห้าหกหกเนี่ยเพื่อไทยก็ยังครองใจครองพื้นที่ อีสานอยู่ไหมคะ
คือ การเลือกตั้งครั้งนี้น้องพลอยจริงๆแล้วเนี่ยนะเนี่ยครั้งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยแต่จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เนี่ย ก็ยังยังไม่ได้ชัดนะ
ค่ะ
หรือเกิดขึ้นจริงไหมเนี่ย จริงๆการเลือกตั้งครั้งนี้ ครั้งปี หกหกที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ในสมรภูมิแบบนี้เนี่ย ได้มีโอกาสนั่งวิเคราะห์กับ ผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านเนี่ยนะ เป็นการเลือกตั้งที่ยากที่สุดนะ คือเหตุผลที่ยากมากเนี่ยเพราะว่ามันมันมีหลายพรรคการเมือง ที่เข้าไป จะทำการตลาด คือเข้าไปแบ่งเค้ก ในภาคอีสานหนึ่งร้อยสามสิบสามเขตเนี่ยเพื่อไทยเนี่ยเขาเขาเป็นเจ้าสนามอยู่แล้วนะครับแต่ว่า พอ ช่วงหลังเนี่ยมันมีพรรคการเมือง อ่าอย่างเช่นไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
เส้นขนานกันอ่ะมันไม่ใช่เส้นไฟ อ่าแล้วก็ พรรคก้าวไกลอะไรแบบนี้ แต่ว่าคู่แข่งที่สำคัญที่สุดของ เพื่อไทยในภาคอีสานเนี่ยน่าจะเป็นภูมิใจไทย เพราะภูมิใจไทยเนี่ย นอกจากเขายึดบุรีรัมย์เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีโคราชนะซึ่งติดกัน อ่ามีชัยภูมิ อ่าติดกันอีก อ่าแล้วก็มีจังหวัดสุรินทร์สุรินทร์เนี่ยมีแค่หนึ่งคน แต่ว่าเขาก็ยังคิดว่ามันก็ยังมีรองท้องอยู่ อ่าแล้วก็ไปศรีสะเกษซึ่งศรีสะเกษครั้งนี้เนี่ยเขากะยกจังหวัดเลย เพราะว่าได้เอาดึงเอาสสจากพรรคเพื่อไทยเนี่ยไปไปหลายอืมไปหลายท่านด้วยกัน
หลายคนมากรอบนี้ค่ะ
อืม แล้วอุบลอีกอุบลก็ คือในโซนอีสานใต้เนี่ยของเรานะ จังหวัดอุบลศรีสะเกษนะครับสุรินทร์ บุรีรัมย์ โคราช อ่านะครับแล้วก็แถมพ่วงชัยภูมิไปนิดหนึ่งหกจังหวัดเนี้ย จะเป็นจังหวัดที่เพื่อไทย ยึดแบบเบ็ดเสร็จไม่ได้สักที ไม่รู้เป็นไง
เพราะว่าก็ยังหลุดภูมิใจไทยมาอยู่
อ่าก็ก็คือ
ค่ะ
อย่างอย่างที่อุบลเนี่ย มันเป็นจังหวัดใหญ่ใช่ไหมจังหวัดใหญ่ก็จะมีประชาธิปัตย์ก็มี อืม พลังประชารัฐก็มีอะไรประมาณนี้เพื่อไทยก็มี ที่ยังไม่มีอยู่เนี่ยที่ยังไม่มีพื้นที่อยู่ในภาคอีสานเนี่ยมีอยู่ที่เดียวแต่ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วก็คือก้าวไกล อ่า
เคยมีค่ะ
ซึ่ง ซึ่งซึ่งใช่ใช่ซึ่ง
แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว
ซึ่งจริงๆแล้วก็ ทางคณะ ผู้บริหารเนี่ย ของพรรคก้าวไกลก็ควรที่จะพิจารณานะพิจารณาว่าเหตุผลอะไรเราถึงแย่งพื้นที่ไม่ได้เลยคือคืออย่าไป เมื่อเมื่อการเลือกตั้งปีปีหกสองเนี่ยมันมันใช้บัตรใบเดียวคือคะแนน ทุกคะแนนมีค่าไม่ตกน้ำก็คือ ใครจะตกได้อันดับที่เท่าไหร่ก็แล้วก็เอาคะแนนมารวมเอาคะแนนมารวมรวมรวมแล้วก็หารด้วยเจ็ดหมื่น เป็นบัญชีรายชื่อไป แต่ว่าพอพอครั้งต่อไปตามรัฐธรรมนูญใหม่ตามตามที่ได้แก้ไขกันเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้น ครั้งต่อไปเนี่ยมันก็จะถ้าหารจริงๆมันก็จะตกอยู่ประมาณสี่ประมาณเกือบเกือบสี่แสนนะสามแสนกว่านะ
ค่ะ
เพราะเพราะงั้นเนี่ยถ้าก้าวไกลเขามีสสอยู่ ในบัญชี บัญชีรายชื่อห้าสิบใช่ไหมมันก็จะเหลือประมาณยี่สิบ
ค่ะ ค่ะ
หรือ
ต่ำกว่านั้น
อ่าหรืออาจจะต่ำกว่านั้นหรืออาจจะ เอาไม่เกินยี่สิบห้าแล้วกันเพราะงั้นต้องพิจารณาว่าคือต่อไปต้องกลับมาสู้เขต เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในฐานของก้าวไกลเนี่ยซึ่งฐานก้าวไกลเนี่ยก็ เป็นเป็นฐานการเมืองที่แปลกนะ
ค่ะ
เพราะว่ามันจับต้องไม่ได้มันมันไม่คือไม่รู้เลยว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยฐาน
ไม่รู้ว่าเสียงมาจากไหนค่ะ
อ่าแต่ว่าเสียงเพื่อไทยรู้อ่าของภูมิใจไทยเนี่ยรู้แม้กระทั่งของพลังประชารัฐนะพลังประชารัฐงวดที่แล้วเนี่ยเขาจะแยกส่วนอย่างเช่นว่า ฐานขอนแก่นก็อยู่กับตระกูลช่างเหลาไง
ค่ะ
คุณเอกราชช่างเหลาและคุณวัฒนาได้อ่าคุณวัฒนาได้มาหนึ่งที่นั่ง อ่า เอกคุณเอกราชช่างเหลาเนี่ยเป็นเป็นบัญชีรายชื่ออ่าอย่างอย่างพอไปพลังประชารัฐที่อุบลเนี่ยก็รู้ว่าฐานก็คือของคุณสุพลฟองงามแต่ตอนนี้คุณสุพลก็ได้ย้ายออกจากพลังประชารัฐไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
คือแต่ว่าของก้าวไกลเนี่ยของก้าวไกลแม้กระทั่ง มีสสเขตอยู่หนึ่งหนึ่งเขตที่จังหวัดขอนแก่น แต่ว่าเขตนั้นเนี่ยน้องพลอยมันเป็นเขตมขอนแก่น
ค่ะก็ได้ใจวัยรุ่นพอสมควรค่ะ
ใช่ก็คือนักศึกษาตรงนั้นคุณจักรินเนี่ยนะ คุณจักรินสสเพื่อไทยเนี่ยเป็นสสมาทั้งหมดห้าสมัยนะ
ค่ะ
ที่แพ้เนี่ย เขาก็บอกว่าโอ้โหเขาเขา แทบจะไม่เชื่อตัวเองว่าเขาจะแพ้ได้ยังไงเนี่ยแล้วก็แข่งกับคนที่แบบไม่ได้มีศักยภาพสูงอะไรเขาเขาไอ้ไอ้นี่เขาเล่าให้ฟังอะนะเขาเล่าให้ฟังเพราะโดยส่วนตัวกับคุณจักรินเนี่ยสนิทกันเขาบอกว่า โอ้โหพี่พอเปิด หีบที่ในมอนะ คือหันหลังกลับเลยคือไม่ต้องมองเลยว่าจะเป็นเพื่อไทยเนี่ย
ค่ะ
คือยกขึ้นมากี่กี่บัตรกี่ใบกี่ใบเนี่ยมันเป็นก้าวไกลล้วนๆอ่ะเนี่ยเนี่ยเพราะงั้นเนี่ย ก็อยากจะจะ ฝากถึงคณะผู้บริหารก้าวไกลว่า อย่าทำแต่ในมอนะ ที่อื่นคุณก็ต้องทำ
ค่ะ
เพราะงั้นเนี่ยการเข้าถึงพี่น้องประชาชนเนี่ย เมื่อก่อนมันมีกระแส แต่ว่าเดี๋ยวนี้กระแสก็ยังมีอยู่แต่ว่าอาจจะ
กระแสไม่สูงค่ะ
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีคุณธนาธรมีคุณอาจารย์ปิยบุตรมีคุณช่อพรรณิกาอะไรแบบนี้ซึ่งสามคนหลักเนี่ยซึ่งตอนนี้เขาก็เป็นได้แค่พี่เลี้ยง ถ้าเผื่อว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไปถ้าเผื่อว่า มีการทำถึงชาวบ้านจริงๆอ่ะนะก็ก็ยังมีสิทธิ์สู้ได้อยู่นะอืม
ค่ะ ในรอบนี้เนี่ยหนูมองว่าอ่าเพื่อไทยเนี่ยเขาก็มีการ rebrand หมายความว่าก็พยายามที่จะหมายสู้ศึกเลือกตั้งแบบเข้มแข็งขึ้นก็มีการ rebrand ภาพลักษณ์มีการเข้าถึงคนรุ่นใหม่แล้วก็ยังดึงฐานเสียงเก่าๆไว้อยู่แล้วก็มีการชูคนจากชินวัตรขึ้นมาก็มองว่าในรอบนี้เนี่ยเพื่อไทยก็เข้มแข็งมากกว่าเดิมไหมคะในการสู้ศึกเลือกตั้ง
คือ ศึกเลือกตั้งครั้งนี้ในในในของเพื่อไทยนะในของเพื่อไทยเนี่ยอันนี้มองตามทัศนะความเป็นจริงไม่ได้มีอคติอะไรเพื่อที่จะได้ให้ ทุกท่านได้คิดตามกันเนี่ยว่า คือจริงๆเพื่อไทยในรอบต่อไปเนี่ยนะ คิดว่าสำหรับเขตที่อ่อนนะมีสิทธิ์ที่จะแพ้ได้ ตลอด เพราะว่าสสเพื่อไทยเนี่ยแต่ละเขตเนี่ยทั้งหมดเนี่ยไม่ได้แข่งทุกเขตนะทีนี้จะไปต้องไปดูคู่ต่อสู้
ค่ะ
คู่ต่อสู้อย่างอันนี้เป็นตัวอย่างเป็นการวิเคราะห์นะน้องพลอยต้องเข้าใจท่านผู้ชมต้องเข้าใจด้วยว่าเป็นการแค่วิเคราะห์อย่างยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างอย่างเช่นว่าตัวอย่างอย่างเช่นจังหวัดบึงกาฬเนี่ย
ค่ะ
จังหวัดบึงกาฬเนี่ย มีสสเพื่อไทยอยู่สองที่นั่ง แต่งวดนี้เนี่ยงวดที่จะเกิดขึ้นเนี่ย พรรคที่จะแย่งพื้นที่เนี่ยก็คือภูมิใจไทย
ค่ะ
ภูมิใจไทยเพราะเหตุผลที่ มีสิทธิ์แย่งได้เนี่ยเพราะว่าคุณทรงศักดิ์ทรงศรีเนี่ย คุณทรงศักดิ์เนี่ยท่านเป็นรัฐมนตรีว่าช่วย ว่าการกระทรวงมหาดไทย และบังเอิญว่าบ้านท่านอยู่ที่นั่น อยู่ที่
บึงกาฬ
จังหวัดบึงกาฬนะ
ค่ะ
คุณทรงศักดิ์เนี่ยเป็นคนบุรีรัมย์เป็นญาติลูกผู้พี่ของคุณเนวิน
ค่ะ
แต่ว่า ภริยาท่านเนี่ยก็คือคุณแว่นฟ้าเนี่ยเป็นคนบึงกาฬแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยน้องพลอยลองคิดดูเขาเป็นนายกอบจนะ
ค่ะ
อ่าซึ่งพื้นที่เขาคุมเบ็ดเสร็จเลยนะอืมแล้วคุณทรงศักดิ์เท่าที่เราได้ติดตามข่าวเนี่ยก็คือลงพื้นที่ถี่ยิบมาก อืม ทีนี้ก็ต้องนั่นอ่ะคือก็เลยบอกว่า แต่เฉพาะพื้นที่เพื่อไทยที่มีสสแข็งเนี่ยมันก็แข็งอยู่วันยังค่ำอ่ะ
ค่ะ
ก็คือหมายถึงว่า คือ เป็นสสที่เป็นดาวฤกษ์นะ คือไม่ได้อาศัยกระแสพรรคไอ้ที่เขาเรียกกระแสไอ้สสนกแล
ส
อะไรแบบเนี้ย
ค่ะ แสดงว่าส่ง สี่ร้อย เขตก็ยังไม่มีความหมายถ้าคู่แข่งก็ยังน่ากลัวค่ะ เพราะว่ารอบนี้ก็ไม่มีการแตกพรรคไปเป็นพรรคอื่น แล้วก็ก็คือเขาก็ยืนยันว่ายังไงก็ส่งครบทุกเขตก็ ต้องไปมองที่คู่ต่อสู้
คือ คือจริงๆเมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วเนี่ยมันมีกระแสแรงมากระแสนึงก็คือกระแสแลนสไลด์
ค่ะ
แต่ทุกวันนี้เนี่ย ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรมันก็ทำให้อ่อนลงไปหรืออาจจะการปั่นของ อทางพรรค ไม่ดีพอหรือ
ค่ะ
อาจจะโยนแบบโยนหินถามทางอะไรแบบนี้คือคำว่าแลนสไลด์เนี่ยน้องพลอยมันมัน แลนสไลด์จริงๆเรายกเทียบเคียงมาจากต่างประเทศอย่างเช่นพม่าอะไรแบบนี้
ค่ะ
หรือประเทศอื่นๆที่ ทีนี้การแลนสไลด์ของของเพื่อไทยเนี่ยที่มองเนี่ยนะที่มองมองมองเป็นวิทยาศาสตร์นะเราไม่ได้มองแบบเข้าข้าง หรือมองแบบอคติคือคือมองเป็นวิทยาศาสตร์ว่า คือไม่มีทางแลนสไลด์ได้ที่ภาคอีสานนะ
ค่ะ
คือมันก็จะได้เท่าเดิมกับอาจจะลดลงไปกว่าเดิมบวกลบก็จะอยู่ที่ไม่เกินสิบที่นั่ง อืม คือคำว่าแลนสไลด์ต้องกวาดเกลี้ยงเลยนะไอ้นั่นคือ
ได้ทั้งหมด
อ่าคือคือเป็นแลนสไลด์อย่างเช่นว่า คือการเมืองที่บ้านบ้านเราเนี่ยน้องพลอยเมืองไทยเนี่ยมันมีเจ้าเจ้าของ อย่างเช่นว่าบุรีรัมย์เนี่ยเขามีเจ้าของไง คือไม่ว่ายังไงแหละคือเจ้าเจ้าบ้านเนี่ยก็คือคุณคุณเนวินเนี่ยเขาเป็นเจ้าบ้านไงอ่าเขาก็จะ ปักหลักสู้อยู่
ค่ะ
ก็คือหมายถึงว่าอ่าเป็น อ่าทีมเหย้าถ้าเป็นฟุตบอล <laughs> ทีมเยือนเนี่ยก็คือมันก็ไม่ถึงกับว่าจะนั่นเท่าไหร่
ค่ะ
ที่อื่นก็เหมือนกันอย่างที่ อุบลเนี่ยมันก็มีตระกูลซึ่งแตกแยกกันไป ภาคอีสานที่ยกจังหวัดเนี่ยนะนับได้ ยกจังหวัดนับให้น้องพลอยฟังเลยยกจังหวัดหนึ่ง ยกที่มุกดาหารแต่มันแค่สองที่นั่งนะ
ค่ะสองเขต
อ่า อ่าเห็นไหม อ่าพอมาที่จังหวัด อ่าณนครพนมติดกันเนี่ย อ่ามันมีห้าที่นั่งไม่ยกแล้วเห็นไหม
ค่ะ
อ่ามีคุณสุภชัยโพสุของภูมิใจไทยไปปักธงอยู่หนึ่งที่นั่ง
ค่ะ
อ่าแล้วก็มีการคาดการณ์ว่างวดต่อไปเนี่ย
เขาก็จะ
ในเมื่ออ่ะเขาจะเอาเพิ่มอีกอ่า
เพิ่มอีกค่ะ
เห็นไหมเนี่ยแล้วก็พอไป อ่าถัดลงมาจังหวัดสกลนครสกลนครนี่แข็ง อันนี้ยอมรับเพราะว่าก็ทำงานอยู่ในพื้นที่นั้นตลอดนะสกลสกลนครหกที่นั่งยกหมดเลยอ่ากาฬสินธุ์อ่า หกที่นั่งก็ยกหมดเหมือนกันอ่า พอไปจังหวัดมหาสารคามห้าที่นั่งก็ยกหมด
ค่ะ
อ่าพอไปจังหวัดร้อยเอ็ดแปดที่นั่งไม่ยกแล้วเห็นไหม อ่าร้อยเอ็ดเนี่ยเสียให้คุณอนุรักษ์จุรีมาศ
ค่ะ
พรรคชาติไทยนะ
ค่ะ
เออฮะเสียไปที่หนึ่งเห็นไหมเพราะว่าเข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 ามีเจ้าไง
มีเจ้าของค่ะ
อ่า ก็คือไล่ไล่กันมาเนี่ยอย่างขอนแก่นเนี่ย ขอนแก่นเนี่ยแปดที่นั่งก็ได้มาแค่เจ็ด อุดรเนี่ยเก้าอันนั้นยกหมดอ่ามันมันมันมีพื้นที่ยกกับไม่ยกอ่าจังหวัดหนองบัวลำพูสามที่นั่งยกคือคือไปยกในจังหวัดน้อยไง อ่าจังหวัดเลยสามที่นั่งก็ไม่ยกอีกอ่าก็เป็นภูมิใจไทยเส้นหนึ่งอ่าอะไรแบบเนี้ยเพราะเพราะงั้นเนี่ยเลยมองว่าไอ้การตลาดหรือว่าการแบ่งเค้กแบบเนี้ย
ค่ะ
คือพรรคที่เขาปักธงได้เนี่ยเขาก็พร้อมที่จะขยาย ขยายฐาน ออกไปซึ่งมันเป็นจุดอันตราย แต่ว่าไอ้กระแส fever ในในส่วนตัวของการเลือกตั้งนายกที่โพลต่างๆสำนักโพลต่างๆออกมาวิเคราะห์ว่า คุณอุ๊งอิ๊งนำอยู่เนี่ย
ค่ะ
อันนั้นมันเป็นการสำรวจอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ค่ะ
น้องพลอยต้องมายึดคนที่ยังไม่ตัดสินใจ
ค่ะเยอะมากค่ะ
อ่าเนี่ยเราคือคือไม่ไม่ไม่รู้ว่าเขาเขาจะให้ความไว้วางใจกับ พรรคหนึ่งพรรคใด
ค่ะ พอพูดถึงอย่างเงี้ยค่ะก็คือภูมิใจไทยก็เป็นศัตรูที่ของเพื่อไทยที่น่ากลัวมากซึ่งในรอบนี้เป็นรัฐบาลด้วยก็คือมีงบ
ถาวรเลย อ่า
มีโครงการที่จะนำ ความเจริญไปสู่พื้นที่ต่างๆซึ่งบุรีรัมย์นี่เราไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเพราะว่างบโครงการอะไรเขาดีอยู่แล้ว
เยอะมากเยอะมาก
คือในรอบนี้เนี่ยคือภูมิใจไทยเขามีอาวุธเต็มที่ในการต่อสู้เพราะว่าเป็นรัฐบาลด้วยค่ะก็เป็นศัตรูที่น่ากลัวมากๆสำหรับเพื่อไทยแล้วก็พรรคอื่นๆ
อืม น่ากลัวจริงๆแล้วก็จากการติดตามดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองเพราะว่านี่เป็นคนสนใจอยู่แล้ว
ค่ะ
นะคือสนใจเพราะว่าเออได้มาหยิบยกเอาเรื่องราวต่างๆเนี่ยมาได้วิเคราะห์ได้พูดคุย ให้ท่านผู้ชมที่ชมรายการได้ได้ได้คิดกันว่านี่คือหลัก เป็นศาสตร์ของข้อเท็จจริง อ่าจริงๆแล้วอยากจะบอกท่านผู้ชมว่าการจัดรายการเนี่ยนะครับคือคือไม่มีอคติ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ไม่มีอ่าเข้าข้าง คือใช้หลักวิทยาศาสตร์เป็นหลักว่าเออพื้นที่ยังไงใครควรจะได้ อ่ามากน้อยขนาดไหนอะไรดูเราวิเคราะห์ไปทางภาคใต้เนี่ย วิเคราะห์ล่วงหน้าน้องพลอยแต่ว่าเห็นไหมก็คือจะไปตามนั้นเลยเพราะว่ามันเป็นการติดตามแล้วก็สืบสาวราวเรื่องถามจากพรรคพวกอะไรบ้างหลายๆอย่างคือเราไม่ได้นั่งเทียนนะ
ค่ะ
ไม่ได้นั่งเทียนว่าเออแต่ว่าก็มีบางพรรคเหมือนกันนะ บางพรรคที่ยังนั่งเทียนอยู่เพราะงั้นเนี่ยคืองานการเมืองน้องพลอยจำไว้เลยนั่งเทียนไม่ได้เลยนั่งเทียนนี่ผิดหมด ทีนี้มันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือก็ข้อเสียอย่างเช่นว่าเหมือนในกรณีของพรรคเพื่อไทยเนี่ย พรรคเพื่อไทยเนี่ยคือ ส่วนใหญ่และพวกนักรบทั้งหลายเนี่ยจะอยู่แถวนะแถวหลัง นักรบภาคสนามนะอยู่แถวหลังหมดเลยแต่นักรบห้องแอร์เนี่ยอยู่แถวหน้า เป็นคนกำหนดยุทธศาสตร์กำหนดนโยบายต่างๆโดยที่ไม่รู้เลยว่า ยุทธศาสตร์ของชาวบ้านเนี่ยตอนนี้เขาต้องการอะไรแล้วเขามีความรู้สึกยังไงเพราะงั้นก็เป็นเรื่องที่ที่จะต้องติดตามกันว่าการเลือกตั้งครั้งที่จะเกิดขึ้นต่อไปเนี่ยในปีหกถ้ามีจริงนะ
ค่ะ
เพื่อไทยจะเป็นเจ้าสนาม ที่ภาคอีสานได้จริงหรือไม่
ค่ะก็ในวันนี้นะคะเราก็ได้พูดถึงสำหรับยุทธศาสตร์การต่อสู้นะคะในการเลือกตั้งของโซนภาคอีสานนะคะวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะคะเรามาติดตามกันต่อนะคะถึงภาคอื่นๆก็รายการคนหาเรื่องมาเล่านะคะก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะแขกรับเชิญคุณพรามศักดิ์ระพีพรหมชาติที่มาร่วมวิเคราะห์รายการกับเรานะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ดีครับ